ฮัลโหล มาตามคำเรียกร้องของน้องๆค่ะ พอดีว่าวันนี้น้องๆบอกว่าอยากรู้ว่าจะมีร้านอาหารไหนเด็ดหรือว่าร้านไหนน่าเข้ามานั่งชิล เราก็มีร้านนมมาแนะนำค่ะ คือร้าน Follow me ค่ะ จะสังเกตได้นะคะ บรรยากาศร้านก็จะโล่งๆ เป็นร้านพัดลมไม่แอร์ร้อน ใช้คำว่าร้อน แต่ว่าเมนูวันนี้ค่ะที่เป็น เมนูสำหรับการช่วยลดน้ำหนักนิดนึง แล้วก็เพิ่มน้ำหนักเยอะๆ ก็จะเป็นเกี๊ยวห่อชีสค่ะ อันนี้นะคะเกี๊ยวห่อชีส รวมถึงลดน้ำหนักก็จะเป็นตัวดอลลี่ ตัวนี้ แต่ว่าเครื่องดื่มที่สั่งวันนี้ค่ะ เป็นชาเขียวปั่น อุ้ยหลอดไม่เข้าปาก โอ้มันจะอร่อยค่ะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่ามาลองชิมเอง ส่วนอาหารก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูเนาะว่าจะอร่อยไหมก็อย่างเช่นปลาดอลลี่ค่ะ ชอบกินเผ็ด เพราะฉะนั้นขอตรงที่มีพริกแล้วกันนะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะ รสชาตินะคะ เกือบจะโอเค แต่ว่าเป็นคนทำอาหารไม่เป็น ทำกับข้าวไม่เป็น รสชาติโอเคแหละ ระดับหนึ่ง ต้องถามว่าชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ด ชอบเค็ม ชอบแบบไหน เนาะ ก็ วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน มากับ มากับชายค่ะ ชายสั่งนม นมอะไรนะคะ นมมะพร้าว ไว้ค่อยมาลองเทสดูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ เชียร์